อีสาน ยูทูป ครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง ท้าวคำผงอีสาน ยูทูป กับพา ท่านผู้ชมเข้ามาเบิง มันสำปะหลังนะครับเขา ให้มันเมื่อนี้พี่น้องคลิปนี้ก็เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากท่านผู้ชมครับ เบิงหัวมันนะครับเน่าเบิดพี่น้องเอ้ย ตกมากะเน่านะครับ พิกัดก็อยู่พี่ละพี่น้องเอ้ยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ปีนี้ เดือนกันยาฝนตกดีหัวมันกะเน่าพี่น้องเบิ่งแน่พุ่น กะสิพาท่านผู้ชมเขามา สอบถามในการเฮ็ดไร่มันนะครับเขาไปพ้อเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ
จักเดือนเด้อ
ปลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ฮะ เดือนพฤษภาจักเดือนแล้วไง
ปลูกเดือนพฤษภา นี่ก็เดือนตุลาเนาะ ก็ประมาณ โอ้5-6 เดือนแหละพี่น้อง
5 เดือนแล้ว
5 เดือน แต่หัวก็งามเนาะ ก็ไข่อยู่ แต่มันนี่เกิดเบิดทุกต้นนี่เนาะ ตอนปลูกนี่เกิดเบิดเนาะ
ใช่แน่อยู่
เกิดเบิดอยู่ทั้งๆที่ปีนี้ มันเป็นโรคด้วยพี่น้อง มันเป็นโรคแน่อยู่ ลำบ่ค่อยดีแต่ว่าให้นี่เพิ่นปลูก ท่อนมันเกิดดีเบิดทุกท่อนทุกลำอยู่
คนเนาว่าแม่นมันเนา
ฮะ
คนเนาว่าแม่นมันเนา
วิ
บ่นับได้มัน
ธีเอากะใส่ แมคโคร ทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าแมคโครนะพี่น้อง แมคโคร นี่ก็เริ่มมีกินแล้วนะ เริ่มมีกินแน่แล้วเนาะ
นี่นะรูปนี่นะมันต่ำ
มื้อนี้ก็วันที่6 ตุลาค.ศ. 2566นะพี่น้อง ฝนดีปีนี้ มาดีเอาช่วงละลานี่ละช่วงเดือนกันยานี่เนาะ กันยามาตุลานี่ละ น้ำขังแน่ ท่านบ่ออกนี่เน่าไว้เนาะ เสียหายไปกว่านี้ได้นี่บ่ออกนี่ พันหยังนี่เนาะ ลำมันก็งามนะลำมัน
ตัวพันหยังเหรอ
ก็เป็นCMR อยู่บ่
แม่น
CMR เนาะ เบิ่งนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งตามัน มันเป็นลักษณะ นี่แบบ มัน CMR ลำใหญ่มกดี เอาไปเฮ็ดไปปลูกอีกแม่นบ่นี่ ปลูกอีก ปลูกยับขึ้นไปเทิงๆอีกเนาะบ่ให้มันเน่าแห้ง เดี๋ยวไปหาเบิ่งหัวมันใหญ่ แต่ส่วนมากหัวมันใหญ่มันจะเน่าเด้ อีสาน ยูทูป กะ เก็ดเล็กเก็ดน้อยเอามาฝากพี่น้องครับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนา มื้อนี้เขา ปลามัน นำเบิ่งหัวมันนะพี่น้องเน่าบ่ บ่อยู่แล้วเนาะเดือนกันยานี่เดือนตุลานี่ ทุกปีแหละต้องเอาออก เห็นล่ะ หัวงามอยู่เด้เนาะหัวนอน ยาวอูรูดีลีดอยู่เด้
มึงได้กล้อง
อุ้ยขึ้นกองดีแห้ง ยาวนะพี่น้องหัวงามแห้ง อันก้อนปลูกนี่ได้ ใส่ปุ๋ยห้องผืนบ่ ไม่แสน
ไหนตัวนี้บ่
แม่นให้นี่
ใส่ขี้หมู
โอ้ใส่ขี้หมู
ขี้หมูอัดเม็ด
โอ้เอาขี้หมูอัดเม็ดเพิ่น ห้องพื้นแต่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่
อันปุ๋ยเคมีนี่มาใส่น้ำหลังใส่เหมือนช่วงมันขึ้นแล้ว
โอ้มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้วประมาณจักเดือนละใส่นี่
ประมาณ2 เดือน
2-3 เดือนเราใส่เนาะ แต่ว่าห้องพื้นเอาขี้หมูห้องพื้น
ขี้หมูอัดเม็ด
โอ้ขี้หมูอัดเม็ดเขาเจ้า หลังจากที่เฮาห้องพื้นแล้ว ขี้หมู ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่ ในช่วง5 เดือนนี่ไหม
ใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่ง เป็นปุ๋ยเคมีบ่
ปุ๋ยเคมีปุ๋ยกระต่ายปุ๋ย
ปุ๋ยเคมี สูตรใดล่ะ
กระต่ายสูตร15
โอ้15สูตรเสมอ
เสมอ
ใส่เทื่อหนึ่งเนาะก่อนเฮาเก็บเกี่ยวเอาหัวออก ไปจักสอบจักไรอยู่นี่นี่
จักไร
ก็สิสองไรนี่ล่ะ
2 ไร่นี่ละ
จักสอบละใส่
จักสอง
<laughs>
ยูเรียสอบหนึ่งกับ15สอบหนึ่ง
โอ้2 สอบ ผสมกันยูเรียครับเคมี ใส่กันพี่น้องเอ้ย ก็เป็นสูตร
มันได้ฉีดปุ๋ยน้ำเนี่ยนะ
เป็นสีปุ๋ยน้ำ
บาดนี้ฮอร์โมนทางใบเขาได้ฉีดบ่
ฉีดมันดีก็มันใจอ่ะเนาะ
ฉีดอ๋อฉีดฮอร์โมนทางใบอยู่ ฉีดจักเทื่อฮอร์โมนทางใบนี่
สองครับ
2 เทื่ออุ้ยงามเลยพี่น้องหัวอกอุ้ยหัวงามหัว ดกดีแห้งยาวถ้าเฮาเอาไว้หอดยามแล้งคือสิใหญ่เนาะ แต่ว่าเอาไว้บ่ได้
เอาไว้บ่ได้มันเน่า มันก็สิเน่า
มันสิเน่าติล่ะ วันนี้ถือว่าไข่อยู่ดอกนี่ก็งามอยู่ ลำมันพันธุ์ CMR เนี่ยมันงามเลยพี่น้อง งามดีแฮงสมบูรณ์ แต่ว่าดีปีนี้มันบ่เป็นโรคเนาะ
มันบ่ทันเป็น
บ่ทันเป็นบ่จักแต่ว่ากันคือปีกายนี่เป็นเด้ เป็นแล้วเด้แต่ปีนี้เบิ่งทุกไร่บ่ค่อยมีบ่ค่อยเป็น
มันบ่ทันหอดยามมัน
ตลอดยามมันบ่
มันเลี้ยงมาเยอะ
กำลังสิมาแม่มันนั่น
งัดเบิ่ง
ได้เหรอ
หน้านี่เดือนนี้นะพี่น้องเดือนตุลา ฝนมากก็ต้องเอาออกก็ต้องใส่แบบ แมคโครงัด รถไถเขาไถบ่ได้เด้พี่น้องเด้อ ลม
ลงไปได้ต้องโคอย่างเดียว
แม่น ต้องใส่แมคโคร งัด ก็อีกวิธีหนึ่ง ก็อีกวิธีหนึ่งได้พี่น้อง ที่เราต้องใส่ การเอาหัวมัน งัดขึ้นดีอยู่ตัวแล้วเนาะ งัดง่ายตัวนี้ มันหลวม พี่น้องคิดว่างัดง่ายว่าจัก แต่ผู้งัดสิยากอยู่ว่าจักเนาะผู้งัดเนาะ <laughs> เอาเบิ่งหน้าโซเฟอร์เบิ่งหน้าโซเฟอร์แมคโครนี่โซเฟอร์ครับแมคโคร
ว่องไงเด้
ของกันเนาะ ชำนาญงานมาโอ้ย โศกโซนหลายปีแล้วครับ
ไอ้หนุ่มแมคโคร
ไอ้หนุ่มแมคโครครับแมคโครเขาให้มัน ครับพี่น้องถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ว่าคงสิได้ประโยชน์บ่หลายกันหน่อยนะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็กด Subscribe นำแน่พี่น้องกดติดตามนำเด้อก็อย่าลืมกดกระดิ่งล่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆ หน้าจอของท่านผู้ชมได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยครับผมท้าวคำผงอีสาน ยูทูป แมน ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
มันงัดบ่ได้นี่ต้นมันหักเอาเบิ่ง ไอ้ขนาดงัดที่ปะไว้ โอ้ยโยนเบิ่งเลยสิเอ้ย หัวงามน้ำฝนฮอร์โมนดู